เอ้า กู้เตื้อผมเยียะคลิปหนังควายไป อาวอาถามเข้ามาหลายว่า หนังควายหาซื้อตี้ไหน หามีขายก่อ กู้เตื้อบ่มีขายนะครับ แต่ว่าวันนี้มีขายแล้ว หนังควายแห้งกึ่งสำเร็จรูปเอาหยังมากิ๋นแลง มาครับ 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 ยำหนังควายแห้งเอาหยังมากิ๋นแลง ใส่พริกลาบครับผม หนังควายแห้งกึ่งสำเร็จรูปเอาหยังมากิ๋นแลงของเฮานะครับ ผ่านก๋านเผา ก๋านต้ม แล้วก็เยียะหื้อแห้งมาแล้ว เวลาจะเอามาเยียะเมนูก็แค่เอาไปแจ้น้ำไว้ สะดวกสบายขนาด บ่ถ้ามาตุ๊บ บ่ถ้ามาเผา บ่ถ้ามาขูด บ่ถ้ามาซอยคนเดียวเนาะ ตี้สำคัญ ถ้ายังบ่ได้แกะถุง เก็บได้เมิน 6 เดือนนะครับ แต่ถ้าเอาไปแจ้น้ำแล้วใจ๊บ่หมด ก็ใส่ซองแจ้ตู้เย็นไว้ได้แหม 1 เดือนครับ ราคาคุ้มค่าแน่นอน 1 ซอง 100 กรัม 60 บาทบ่ดายครับ ค่าจัดส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาท แต่ถ้าซื้อไปพร้อมกับพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลง 250 กรัม 80 บาท ค่าจัดส่งกึ๊ดรอบเดียวตี้ 40 บาท คุ้มกว่านะ สนใจ๋สั่งซื้อก็ตั๊กแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยครับ หนังควายแห้งซอยตี๋นใหญ่ๆ หนาๆ อย่างอี้ เอาไปแจ้น้ำเสร็จแล้วมันก็ปุก็ปองใหญ่ๆ หอมๆ เต็มถ้วยอย่างอี้เลยครับ มาครับ ก่อนจะไปเยียะ ขอสุมาหนังควายเหียจักโบก น้ำสมุนไพร วันละโบกยามแลง หมอกกิ๋นแลงลำเนาะ หนังควายของเฮาก็ผ่านก๋านเผาก๋านต้มมาแล้ว แจ้น้ำเสร็จก็กิ๋นได้เลยนะ กรุบๆ กรอบๆ ครับ เหมาะ มา เมนูนี้เยียะบ่ยากนะครับ ก่อนอื่นก็ตั้งน้ำรอไว้นี่ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลง ผมใส่กะปิลงไปเพิ่มความหนัว แล้วก็จักไคร้ใส่ไปตึงใบตึงก้านนี่นะ เพิ่มความหอมครับ ต้มหื้อน้ำเดือดสักกำ ระหว่างรอน้ำเดือดผมก็จะไปซอยหนังควาย หนังควายของเฮาก็คัดสรรพิเศษนะครับ แจ้น้ำแล้วมันยังตี๋นใหญ่อยู่เนาะ ผมก็จะเอามาหั่นซอยหื้อมันเป๋นตี๋นปอดีกำก่อนนะครับ หนังควายแห้งผมก็เอาไปแจ้น้ำละไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก่อนเอามาซอย หรืออาวอาขี้คร้านจับเวลาต๋อนแจ้ ใจ๊วิธีนี้ก็ได้ครับ ก่อนออกไปทำงานต๋อนเจ๊า ฉีกซองเอาหนังมาแจ้ก่อน ปิ๊กมาต๋อนแลงจับปอดีครับ เอามาเยียะเมนูได้เลย หรือจะเอาไปเยียะเป๋นเมนูกิ๋นงาย ก่อนนอนก็เอาหนังออกมาแจ้ ตื่นเจ๊ามาก็จับปอดีเอาไปเยียะเมนูได้ครับ มาครับ เรียบร้อย หนังควายตี้ผมซอยเป๋นตี๋นเป๋นตอนปอดีกำเนาะ ประมาณนี้นะครับ ซอยหนังควายเสร็จ น้ำก็เดือดแหมรอบ หนังควายตี้เฮาซอยไว้ เอาใส่ลงไปต้มก่อนครับ คนใดเคี้ยวบ่ดีก็ต้มสักเกิ่งชั่วโมงเน่อ อย่างเฮาวัยรุ่นอยู่ครับ 10 นาทีปอ หา หน้าอย่างอี้ฮ้องวัยรุ่น ข้าก็ 30 ป๋ายอยู่ลอ ฮ้องวัยรุ่นได้ก่อครับเนาะ <laughs> ถ้าคนเฒ่าก็ปู้นนะครับ 60 70 ปู้นเน่อ เฮาวัยรุ่นอยู่ครับ 30 ป๋าย เดี๋ยวผมจะต้มหื้อมันเปื่อยสักกำก่อนเนาะ สัก 10 นาที เอา ต้มสัก 10 นาที สหายข่าเอาไปเยียะเป๋นกับแกล้มก่ำลังเหมาะครับ เคี่ยวกรุบๆ กรอบๆ ต้มมาหมอก 10 นาทีนะครับ นี่ครับผม หนังก็เริ่มใสๆ จี้แล้วนะ เปื่อยแล้วเนาะ นี่นะ ดุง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 อย่างอี้ละ ตักจะไคร้ออกครับ คนใดมักน้ำต้มยำๆ มันๆ ก็เอาพริกลาบไปคั่วไปหมี่ก่อนก็ได้นะ แต่ว่าของผมเยียะง่ายๆ วันนี้บ่ถ้าคั่วลาบครับ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงก็ใส่ลงไปเลย มันเผ็ดนะ บ่ถ้าใส่หลายนะครับนะ เอาเดียวพอละ ชูรสนิดหน่อย เกลือกับน้ำป๋าบ่ถ้าใส่เตื้อก็ได้นะครับ เพราะว่าผมปรุงรสครบมาหื้อแล้วเนาะ แล้วก็เมื่อกี้ผมใส่กะปิไปละเนาะ หอมป้อมกับผักไผ่ เน้นผักไผ่เป๋นหลักครับ ใส่ผักไผ่หลายๆ เมนูนี้เหมาะนะ ใผมักต้นหอม หอมด่วนก็เอามาใส่ได้เน่อ ผมใส่สองอย่างนี้ปอละ ผักไผ่เป๋นหลัก ใส่นักๆ เหมาะ ปาดติโธ่ ใส่ผักไผ่ลงไปละหอมขนาดครับ ลาลาลา กิ๋นต๋อนอุ่นๆ ฮ้อนๆ นะครับเนาะ กับข้าวนึ่งกะเหมาะ กับแกล้มกะคือแหมเหมาะ เมนูนี้ บ่ถ้าพูดพร่ำทำเพลง ตักใส่ถ้วยใส่จานเอาไปจิมกั๋นเลยครับ ยำหนังใส่พริกลาบต้องหีบฮ้อนๆ กิ๋นต๋อนฮ้อนๆ อุ่นๆ เนาะ ยำหนังใส่พริกลาบสูตรง่ายๆ จากผลิตภัณฑ์ของเอาหยังมากิ๋นแลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายสะดวกขนาดเมนูนี้ แต่ว่าลำบ่ลำบ่ฮู้นะ ไป เดี๋ยวลองไปจิมผ่อครับ มาครับ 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 มาจิมยำหนังใส่พริกลาบสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงตวยกั๋นครับ โอ้โห หนังเปื่อยๆ หนังเปื่อยๆ กั๋นนะครับ มา ก่อนจะไปจิม ขอสุมาหนังแหมจักกรึ๊บ น้ำสมุนไพร กรึ๊บ จักเข้าลงนะครับเนาะ วันละโบกสองโบกยามแลง จ๋ำเนื้อไปเลยครับ ขนาดใส่พริกลาบน้อยเดียวนะครับ เผ็ดขนาด เหมาะ หนังก่ำลังดีครับ กรุบกรุบกรุบนะครับเนาะ ขออนุญาตเติมน้ำป๋าหน่อยนะ เผ็ด เผ็ดอะไรเฮ้ย ยำหนังนะครับเนาะ ยำหนังควาย ใส่พริกลาบ เหมาะกับข้าวกะคือ กับแกล้มกะเน็ด ใส่น้ำป๋าไปละ เหมาะครับ ตัดเผ็ดได้เลย เค็มจ๋ำลำ เหมาะ หนังมันเหนียวนะครับ เปื่อยนุ่มก่ำลังดีอะ สู้ลิ้นขนาด ร้ายกาจเมนูนี้ คาวตองของมัก กับลาบกับซากับยำบ้านเฮา ขาดไปได้ครับเนาะ คือ เหมาะครับ แต่เอาน้ำป๋าไปหน่อยนึง ลงตั๋วเลย หนังก่ำลังดีครับ หนัง สู้ลิ้นสู้ฟันดี เอาว่า หนังเนี่ย นอกจากยำใส่พริกลาบแล้ว เนี่ยเมนูอย่างลำครับ คอมเมนต์บอกกั๋นได้นะครับเนาะ หอมพริกลาบ หอมผักไผ่ หนังเปื่อยๆ กรุบๆ คือ กับหน่อ กับหน่อ ข้าวตอง น้ำยำมันหลายครับ สีไข่แห้งไปแล้วเนาะ หีบกำเดียว ไปจะหมดละ <laughs> หนังเปื่อย ว่าไปว่ามาก็ผ่ออย่างเอ็นแก้วแล้วครับเนาะ หนังนี่นะ สุดยอด